วิกฤตโควิด -19 ยังสร้างความบอบช้ำให้กับผู้คนทั่วโลก เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราไปจากเดิม และเป็นไปในทิศทางที่แย่ลง เช่นภาวะเศรษฐกิจโลก วัตถุดิบอาหารแพง ธุรกิจพัง กิจการเลิกจ้าง คนตกงาน หนี้ครัวเรือนสูงขึ้น และที่สำคัญหลายครอบครัวต้องสูญเสียโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืน นัดอดีตผู้รับเหมาก่อสร้างชนชั้นกลางที่เคยมีรายได้สูงมากต่อเดือน แต่หลังวิกฤตโควิดเป็นต้นมาชายวัย 56 ปีรายนี้ มีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ต้องตกมาอยู่ในสถานะคนพิการ รับเบี้ยสำหรับผู้พิการอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือน
แต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ไงเดินยืนยังยืนไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็อาจจะเป็นเคราะห์กรรมอะไรของเราหรือเปล่าไม่รู้ ก็ ต่อความสุขในชีวิตก็คืออยากให้หาย พยายาม รักษาเยียวยาตัวเองหลังจากที่หน่วยงานรัฐเขาช่วยมาบ้างอย่างเงี้ยแต่ความคือสภาพเหมือนกับว่าเราเนี่ย ต้องปรับสภาพมันให้ได้ บางที มันเหมือนเป็นภาระเขาอะ ที่ปีกว่า2 ปีแล้วครบแล้ว เดือนกันยา65ปีที่แล้วปี65ที่เราเป็น
รัฐบาลกดโอนเงินในโครงการดิจิทัลแจกเงิน 10,000 บาทล็อตแรกกระจายสู่เป้าหมายผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน 14.5 ล้านคน ซึ่งคุณนัทเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ได้รับเงินโอนตามสิทธิ์ 10,000 บาทแล้ว
ก็ คือไม่ถึงกับขั้นรอคอยนะเพียงแต่ว่ามีความหวังว่าเราจะได้ เพื่อจะมา ใช้จ่ายซื้อของกินซื้ออะไรใช้ในบ้านบ้างแล้วก็ ยารักษาอะไรที่มัน เรากินแล้วมันมีผลตอบสนองที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีส่วนตรงนั้นดีใจที่ได้ ครับ ก็ มันไม่ถึงกับมากน้อยอะไรแล้วมันก็พอสมควรนะที่เราสามารถยืดอายุการดำรงชีวิตต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งเพราะค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูง เราก็ โอ้จากคน ที่มีรายได้หลักประจำอะไรเงี้ยทำมาหากินนะมันทำไม่ได้มันก็ต้อง รอความหวังตรงนี้แหละครับ
รัฐบาลพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยให้มีอัตราการขยายตัวที่สูงหรือ GDP โตกว่า 3% ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ทั้งจากปัจจัยลบในและนอกประเทศ นโยบายแจกเงินถือเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่คนไทยจับต้องได้ แต่จะสร้างพายุหมุนได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน